สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ จากที่ทางรายการได้นำเสนอโครงการกลับบ้านเรารักรออยู่ของสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาไปแล้ว วันนี้เราไปฟังจากผู้รับผิดชอบโครงการและประชาชนในพื้นที่ ว่าเขามีความรู้สึกต่อโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่ออกโครงการวัดมัสยิดตามมัสยิดต่างๆเราก็ได้ทราบข้อมูลปัญหาของแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นในในการที่เราได้พบปะกับผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วประชาชนในพื้นที่และประชาชนในพื้นที่ก็ได้มีปัญหาหลายอย่างมาทั้งปัญหายาเสพติดและปัญหาต่างและอีกปัญหาหนึ่งที่ได้ต้นคิดเกี่ยวกับโครงการรักเราอยู่คือได้มีชาวบ้านและนำเสนอกับคนที่ถูกหมายปวิหมายพรกและบางคนก็ไม่มีหมายอะไรและก็ได้หลบหนีไปเพราะเกรงกลัวอำนาจที่ที่จะมีต่อกับตัวเขานะครับ หลังจากนั้นท่านผู้กำกับก็ได้คิดโครงการกลับบ้านเรารักรออยู่ในการเป็นการโครงการครั้งนี้ครับท่านผู้กำกับได้เรียก ผู้นำศาสนาและก็ผู้นำท้องถิ่นและตามท้องถิ่นต่างๆมาพูดคุยหลังจากนั้นผู้กำกับก็ได้ เอารายชื่อผู้ที่มีหมายพรกหมายปวิต่างๆในพื้นที่ต่างๆมอบให้ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็ผู้นำศาสนาท้องถิ่นท้องถิ่นให้ดูว่าในพื้นที่ของท่านมีใครถูกหมายอะไรมั่ง เพื่อจะได้ทราบและถ้าท่านถ้าท่านสามารถประสานได้ก็ให้ประสานเพื่อเราจะได้มา รายงานตัวหรือมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะให้ ผู้คุณคนเหล่านั้นที่หลงผิดแล้วครับได้กลับมาอยู่กับครอบครัวทางบ้านเพื่อจะให้ครอบครัวมีความสุขหลังจากที่มาคุยนอกรอบเสร็จก็มีท่านแรกคือท่านอิบราฮิมฮะยีมามะนะครับมารายงานตัวเป็นคนแรกในการรายงานตัวในครั้งนั้นนะครับท่านผู้กำกับนะครับและผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับได้ทั้งหน่วยกำลังในต่างๆในพื้นที่บันนังสตาทุกท่านทุกหน่วยกำลังครับได้มาเป็นสักขีพยานในการมอบตัวในครั้งนี้รวมทั้งผู้นำท้องถิ่นและผู้นำศาสนาวันนั้นนะครับเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดขึ้นที่พื้นที่ลังตาสำหรับผู้แสดงตัวคนแรกในอิบราฮิมฮะยีมามะนะครับมาแสดงตัวนี้ก็ คือรู้สึกสบายใจที่มีทั้งผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและหน่วยกำลังซึ่งผู้นำแต่ละคนก็อิบราฮิมก็ได้ให้ความไว้ใจก็ได้มาได้ฟังด้วยท่านผู้ชมก็สบายใจที่มีคนที่เขาไว้ใจมาได้เป็นสักขีพยานในการรับมอบตัวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ความรู้สึกของผมก่อนที่จะมารายงานตัว แต่ก่อนก็ผม ระแวงกับ เจ้าหน้าที่ พอ มาเข้าในโรงพักจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ ไม่มีอะไรทีแต่ว่าเราระแวงตัวเอง ตอนนี้ก็เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ดีขึ้นจะไปไหนมาไหนก็ไปได้สะดวก ที่บ้านก็ ไม่มีใครมีแม่คนเดียว แต่ก่อนก็แม่อยู่คนเดียวพอตอนนี้เรากลับอยู่บ้านก็แม่ มีความสุขเราก็อยากแสดงความ ยินดีที่เขา มีโครงการกลับบ้านเรารักรออยู่ เราก็ได้เข้าโครงการนี้ก็สบายสบายใจขึ้น อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ หลบๆซ่องๆ กลับมาเข้าโครงการนี้ด้วยครับ
โครงการกลับบ้านเรารักรออยู่นอกจากจะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เคยหลงผิดได้เข้ามารายงานตัวซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความไว้วางใจการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐมากยิ่งขึ้นครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในชีวิตเราบางสิ่งก็สำคัญกว่าคราบเลอะ คราบหนักไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามี Breeze Excel Oxy Extra พลังขจัดคราบหนักที่เหนือกว่าในหนึ่งเดียว แม้คราบหนักซักออกยาก Breeze Excel Oxy Extra
สีอะไรจ๊ะ
สีแดง สีน้ำตาล สีน้ำตาล
ใหม่ซิตราพร้อมสารสกัดธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส จุดด่างดำจึงดูจางลง ใหม่ซิตรา Spotless White ยู วี Lotion
อะไรคือความลับที่ทำให้เธอดูอ่อนเยาว์อย่างนี้นะ
Pond's Age Miracle ด้วย Intelligent Pro Cell Complex ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้รวดเร็ว ให้คุณดูอ่อนเยาว์แม้เวลาจะผ่านไปถึง สิบ ปี ใหม่ Pond's Age Miracle พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน เจ็ด วัน